คือต้องบอกว่าสาหร่ายเนี่ยคุณผู้ชมค่ะหลายๆคนอะอย่างใหม่เองเนี่ยก็คิดแค่ว่าอ๋อมันก็คือเหมือนเป็นของทานเล่นเป็นอาหารทำเป็นขนมก็ได้เป็นแบบว่าประกอบอาหารต่างๆก็ได้แต่ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเรามีเกี่ยวกับเรื่องของสาหร่ายที่เป็นนวัตกรรมล่าสุดเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยนะคะที่นักวิจัยเนี่ยเขามีการค้นพบว่าสาหร่ายเนี่ยจริงๆแล้วนอกเหนือจากจะเป็นแค่เรื่องของอาหารหรือว่าทำมาเป็นขนมขบเคี้ยวเนี่ยสามารถเป็นนวัตกรรมที่ช่วยโลกเราได้เหมือนกันนะคะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
นี่อย่างแรกเลยนะคะก็คือเขาบอกว่าสาหร่ายเนี่ยนะคะเป็นขุมทรัพย์ใต้น้ำที่สามารถเป็นวัตถุดิบในทางเลือกเกี่ยวกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอุตสาหกรรมได้นะคะทั้งอุปโภคแล้วก็บริโภคเลยซึ่งสาหร่ายเนี่ยมีข้อดียังไงบ้างอย่างแรกค่ะเขาบอกว่าสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เองก็เป็นตัวการหลักๆเลยในเรื่องของภาวะโลกร้อนของเราตอนนี้นะคะรวมไปถึงปริมาณกากใยแล้วก็สารอาหารในสาหร่ายเนี่ยมีปริมาณที่สูงมากๆก็จะสามารถนำไปสกัดนะคะในส่วนของการทำเป็นทั้งรูปแบบเชื้อเพลิงชีวภาพหรือว่าจะไปแปรรูปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดมาถึงเกี่ยวกับนวัตกรรมเกี่ยวกับสาหร่ายกันนะคะอย่างแรกเนี่ยค่ะเขามีการทำเป็นเครื่องปฏิกรณ์ชีวภาพพลังสาหร่ายค่ะอาจารย์อันนี้อาจารย์เคยได้ยินไหมคะ
อืม เคยได้ยินครับก็จะมีเอาพวกสาหร่ายมาทำไบโอแมสอะไรเนี้ยก็เป็นในเรื่องของตัวแนวคิดไปในทิศทางพลังงานทดแทน
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งในส่วนของการทำเครื่องดังกล่าวนี้นะคะเขาบอกว่าจะทำงานด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ค่ะคุณผู้ชมในการที่จะช่วยประเมินคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็จะใช้คุณสมบัติของสาหร่ายเนี่ยในการดักจับอย่างที่บอกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆเพื่อเปลี่ยนเป็นก๊าซออกซิเจนแล้วก็กลับคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองนะคะรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ตอนนี้มีการแปรรูปขึ้นมาจากสาหร่ายเนี่ยก็จะมีหลากหลายอย่างค่ะยกตัวอย่างเช่นผ้าอ้อมผ้าอ้อมจากเส้นใยสาหร่ายนี้อาจารย์เคยเห็นไหมคะ
ยังไม่เคยเห็นเลยครับ
เดี๋ยวจะมีรูปอินเสิร์ตนะคะคุณผู้ชมคือเป็นรูปที่หลายๆคนบอกว่าคล้ายๆเอ่อเด็กที่ใส่เหมือนเป็นชุดซูโม่สมัยก่อนนะคะอาจารย์จะมีความเป็นเส้นใยเหมือนผ้าแบบเขาเรียกอะไรผ้าเหมือนผ้ากะบ้านเราอะค่ะ
ตอนนี้นึกภาพอยู่เป็นสาหร่ายแผ่นใหญ่ๆแล้วก็มัดตัวเด็กอยู่ไม่น่าจะใช่นะครับ
อ่า <laughs> ไม่ใช่อ่ะก็คือเขาจะมีการแปรรูปนะคะคุณผู้ชมซึ่ง ข้อดีของมันนะคะก็คือสาหร่ายเนี่ยเส้นใยของเขามีคุณสมบัติในการกำจัดแบคทีเรีย แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย เพราะปกติแล้วเด็กที่ใส่ผ้าอ้อมเนี่ยถ้าเป็นผ้าอ้อมทั่วไปอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติดีเท่ากับสาหร่ายแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือยังสามารถที่จะป้องกันการซึมผ่านของเหลวต่างๆ แล้วก็ยังสามารถซักทำความสะอาดแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยนะคะ ก็คือไม่ใช่ผ้าอ้อมเด็กในสมัยนี้ที่ใช้แล้วก็ทิ้งเลยอะไรแบบนี้นะคะ รวมไปถึงหลอดดูดกินน้ำค่ะ อันนี้เขาก็ทำจากสาหร่ายเหมือนกันคุณผู้ชม หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นเป็นนวัตกรรมกระดาษเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
กระดาษที่เป็นหลอดดูดที่โอ้โหดูดแป๊บเดียวก็ หดแล้วก็ยุ่ยแล้ว
อืม
แต่ต้องบอกว่าสาหร่ายนี้เนี่ยนะคะเขามีการคิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมา เขาบอกว่าสามารถแช่ในเครื่องดื่มเนี่ยได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่ายังไม่ใช้เนี่ยสามารถวางบนชั้นได้ยาวนานถึง สอง ปี โดยที่ไม่ได้มีการยุ่ยหรือว่าสลายเลยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะสามารถนำมาผสมเป็นกลิ่นที่ต้องการก็ได้ หรือทำเป็นหลอดที่มีรสชาติก็ได้ เพราะว่าทำจากสาหร่ายนะคะ รวมไปถึงสามารถเพิ่มสารอาหารอื่นๆ เข้าไปในการผลิตได้อีกด้วย แล้วที่สำคัญก็คืออ่ะอย่างหลอดถ้าเป็นพลาสติกที่เราเคยใช้เนี่ยค่ะ แน่นอนว่าการย่อยสลายเนี่ยนานมากนะคะกว่าจะย่อยสลายได้ แต่ในส่วนของสาหร่ายที่เป็นหลอดดูดน้ำเนี่ยสามารถย่อยสลายในน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะอาจารย์
ว้าว
นี่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยค่ะอาจารย์อาจารย์มองว่าสาหร่ายที่หลายๆคนมองข้ามว่าจริงๆแล้วเป็นแค่อาหารหรือเป็นแค่ขนมขบเคี้ยวแบบนี้พอมันถูกนำมาเป็นนวัตกรรมในยุคนี้เนี่ยอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆสาหร่ายโดยโดยคุณสมบัติของเขานะครับก็ทำได้หลายอย่างเนอะเมื่อกี้เราพูดถึง raw material ก็ได้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
สาหร่ายก็จะเป็นเรื่องของตัวพลังงานด้วยและสาหร่ายก็จะเป็นตัวอาหารแต่ถ้าพูดถึงมีคนเอาไปต่อยอดแล้วก็เอาไปทำเรื่องของนวัตกรรมในมุมอื่นก็มีนะครับเป็นการทำเป็นเหมือน barrier ทำเป็นเหมือน
อืม
สาหร่ายที่ทำเป็นป่าสาหร่ายขนาดใหญ่ขึ้นมา
อ่า
ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะใช้อันเนี้ยเป็นเหมือนกับตัวรั้วป้องกันไม่ให้ปลาฉลามเข้ามา
อืม
ก็จะเป็นการแบ่งโซนโดยเฉพาะแบบนักท่องเที่ยวว่ายน้ำไปปลาฉลามก็เข้ามาไม่ได้
อ่า
แต่ว่าตัวมันก็คือทำเป็นลักษณะของตัวใช้วัสดุแล้วก็เอาพวกสาหร่ายเนี่ยครับเข้าไปปลูกอยู่ในบริเวณนั้นมันก็ทำให้เป็นเหมือนสร้างระบบ
ค่ะ
ecosystem ทำให้สัตว์อยู่ได้ด้วย
อืม
มีสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นเข้าไปแล้วในขณะเดียวกันก็จะมีในเรื่องของการป้องกันไม่ให้ตัวปลาฉลามเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงกับตัวนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นมุมหนึ่งที่ผมว่าเขาก็เออฉลาดฉลาดคิดดีเนาะน่าสนใจ
อืม จากที่เป็นเหมือนแบบว่าสิ่งอยู่ในธรรมชาติธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่ามันอยู่ที่การการประยุกต์ใช้คราวนี้ถ้าเกิดจะมีมุมอื่นที่เขาสนใจอย่างเมื่อกี้เลยที่เมื่อกี้เราแชร์กันนะพี่ปีใหม่แชร์เนาะเขาก็จะทำเรื่องของตัว
ค่ะ
seaweed farming ที่เป็นตัวขนาดใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะพยายามทำให้มันเป็นเหมือนครบวงจรก็จะมีบริษัท
อืม
ซี ซิกซ์ Energy ก็จะเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องของการที่ตั้งแต่เพาะขยายพันธุ์แล้วก็ไป
ค่ะ
เหมือนกับดูแลให้ตัว seaweed เนี่ยมันเติบโตในระดับที่เป็น mass scale ซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่เขาก็เล็งไปที่ เอาไปใช้ในเรื่องของตัว biomass นั่นแหละ ตัวสตาร์ทอัพแต่ละที่เนี่ยครับก็จะมีมุมมองที่อยากจะเอาไปใช้ที่แตกต่างกัน
อืม ค่ะ
ในมุมของอาหารเนาะเมื่อกี้เรามีการพูดถึงอย่างขนมที่เราเห็นอยู่
ค่ะ
แต่ว่าอย่างบางบริษัทนะครับก็จะมีบริษัทชื่อ Sophie Bionutrients อันนี้ก็จะเป็นบริษัทที่เอาพวก seaweed เอาพวกสาหร่ายเนี่ยครับ <coughs> เอาไปทำเป็นเหมือนเนื้อ วิธีการก็คือการเพาะเซลล์ต่อยอดจากตัวสาหร่ายแล้วก็เอาไปแปลงเป็นเนื้อก็มาทำแฮมเบอร์เกอร์
อืม ค่ะ อ่า
อีกมุมหนึ่งก็จะมีบริษัทชื่อ Triton Algae Innovations บริษัทนี้ก็แปลงจากตัวสาหร่ายแต่แทนที่จะไปในทิศทางของการที่จะเป็นเรื่องของตัวเนื้อก็ไปทำเป็นในเรื่องของตัว
ค่ะ
vegetarian ก็ไปตอบโจทย์พวกวีแกนให้เห็นชัดเจนเลยว่าอันนี้เป็นอาหาร
อืม อ๋อ
vegetarian นะ
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือวิตามินสูงกว่า
อืม
คุณสมบัติเยอะแล้วก็แปรรูปมันให้ออกมาเป็นในเรื่องของการที่ตอบโจทย์กลุ่มเฉพาะกลุ่มอีกอันหนึ่งที่ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับชื่อบริษัท
ค่ะ
All Microalgae เนี่ยบริษัทนี้ก็คือเอาสาหร่ายแล้วก็สกัดบางส่วนออกมาแล้วก็เอาส่วนที่สกัดเนี่ยครับไปแทนพวกผลิตภัณฑ์ที่ใช้นม คนที่แพ้นมคนที่กินนมไม่ได้ก็สามารถที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้ครับ
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็ถ้าต่อยอดไปอีกก็จะมีบริษัทชื่อ Orgram ที่พยายามที่จะสกัดสารจากสาหร่ายเนี่ยครับเข้ามาเสริมเรื่องของตัวภูมิคุ้มกัน
อืม
ภูมิคุ้มกันก็หมดเลยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของตัวโควิดนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของการเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย
ค่ะ
ให้ติดเชื้อยากขึ้นทำให้ร่างกายแข็งแรงอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เขาสนใจ
อืม
แล้วก็ถ้าขยับไปอีกที่น่าสนใจก็คือเอาสาหร่ายที่เป็นสาหร่ายแดงมาสกัดแล้วก็ไปผสมกับอาหารวัว
อ่า
เพื่อช่วยให้เรื่องของการย่อยอาหารของวัวเนี่ยดีขึ้นอันนี้ก็จะไปดูแลในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมการเกษตร
ค่ะ อืม
ลดเรื่องของตัวสภาวะเรือนกระจกที่เกิดมาจากวัวเพราะว่าวัวก็จะมีระบบการย่อยที่ปล่อยแก๊สมีเทนมา
อืม
พอวัวกินตัวนี้เข้าไปก็จะทำให้ระบบการย่อยเนี่ยมันเผาผลาญดีขึ้นแก๊สมีเทนก็น้อยลง
ค่ะ อืม
ผมว่ามันมีอีกมุมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ
ยังไงคะ
เราอาจจะไม่ได้มองมันในในประเทศไทยสักเท่าไหร่เพราะว่าอันเมื่อกี้ที่พูดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสตาร์ทอัพที่มันอยู่ในอเมริกาอีกบริษัทหนึ่งที่ทำสตาร์ทอัพขึ้นมาก็คือทำระบบที่คอยติดตามบริษัทนี้ชื่อ Aqua Real Time ใช้ระบบ Internet of Things
อืม
ในการมอนิเตอร์ว่าสาหร่ายมันจะไม่เติบโตเร็วจนเกินไป
อ่า
ในขณะที่เราบอกว่าสาหร่ายมีประโยชน์เอามาต่อยอดทำได้หลายอย่างในมุมกลับกันถ้าสาหร่ายมันเติบโตเร็วจนเกินไปมันก็ก่อให้เกิดสภาวะที่เป็น
ค่ะ
pollution ทำให้เกิดน้ำเสียสิ่งมีชีวิตก็ก็ตายได้เหมือนกัน
อืม ก็คือเยอะไปก็ไม่ดีก็ต้องมีการควบคุมการเติบโตอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่บรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นอุณหภูมิเปลี่ยนนิดนึงเนี่ยครับมันก็ไปกระตุ้นการเติบโตเพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีพวกระบบระบบ
อ่า อืม
ระบบเซ็นเซอร์เนี่ยคอยเข้าไปติดตามหน่อย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นในในเรื่องสาหร่ายเนาะมันก็จะมีมุมดีที่ทำได้หลายอย่างในขณะเดียวกันมันก็มีมุมเสียเหมือนกันถ้าเราควบคุมไม่ค่อยดีครับ
ค่ะ อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างคือสาหร่ายเองเนี่ย นอกจากที่เรายกตัวอย่างก็คือมีการนำไปถ่ายเอ่อไปใช้แปลเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือเป็นกระบวนการอะไรเงี้ยเยอะมาก แสดงว่าอนาคตก็จะมีมากกว่านี้ใช่ไหมคะ อย่างสาหร่ายเองอาจารย์มองว่าอาจจะสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรใหม่ๆได้บ้างคะ
จริงๆเป้าหมายก่อนนะครับหลักๆตอนนี้คือถ้าเป็นพวกสตาร์ทอัพในมุมของนวัตกรรมนะครับจะมุ่งไปในเรื่องของตัวอาหารซะเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่มันขยายพันธุ์ได้เร็ว
อืม เป็นปัจจัยสี่ด้วยใช่ไหมคะ
ควบคุมก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็ในขณะที่ประชากรโลกเติบโตขึ้นเรื่องของตัวสภาวะเรือนกระจกจากอุตสาหกรรมการเกษตรที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้เนาะในในช่วงอื่น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สาหร่ายเนี่ยก็เลยจะกลายเป็นทางออกที่ที่ค่อนข้างที่จะดี แต่อย่างอื่นที่เมื่อกี้อย่างแชร์กันนะครับมันก็จะมีการประยุกต์ใช้สาหร่ายอย่างเช่นเอามาทำเป็นแนวกันปลาฉลามอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือ สาหร่ายน่าจะกลายเป็นหนึ่งใน solution สำหรับการส่งเสริมเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืน
อืม
ทั้งในเรื่องของตัวอาหารทั้งในเรื่องของตัวการเป็นทางเลือกในเชิงพลังงานแต่ว่าจริงๆประเทศไทยเราก็เคยทำวิจัยนะบริษัทใหญ่ๆครับแต่ว่าตอนจบเหมือนไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็ไปใช้อย่างอื่นแทนแต่ถ้าเป็นอาหารเนี่ยดูแล้วท่าทางน่าจะน่าจะตอบโจทย์มากกว่า
ค่ะ อืม